สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง SCNR Thailand นะ วันนี้เราจะไปโชว์เทพกันมั้งไม่รู้ โชว์ที่อะไรไม่รู้ โชว์ไม่หมดอะค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใครจะแบกเขาได้บ้าง ไม่มีนะ เราจะไปดูกันว่าเราจะไก่และเราจะเทพเราจะ ได้กี่คนอ่ะนะอยากรู้อ่ะ อยากรู้มากเลยอ่ะ ว่าเราจะจัดการได้กี่คนนะ เดี๋ยวได้อ่ะไปเดียว เนี่ยคนเดี๋ยวนี้นะทุกคนเขาเล่นทีมกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว เลย เผื่อได้สักหลายคิวอะนะ ยังไม่เคยทำคลิปโชว์เทพยิงคนเลย แล้วก็เล่นเดี่ยวไม่ค่อยได้เล่นด้วย มันเปิดดีกว่า บอกแล้วนะ1 ล้านซับใครอยู่นะ นี่จะเปิดให้ดูเลย ไม่เปิดดีกว่า ทำไมมันนานจังวะ ทุกคนโคตรนานน่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ ไปแล้ว มันไปแล้วแป๊บนึงกล้องหนีก่อน กลับหัวแป๊บนึงทุกคน ไปหาชุดใส่แป๊บนึง นี่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เล่นยากนะฮะ ไปรับของกันเราไม่มีของเยอะเลย จะไปย่อให้เขาไหม ไม่มีใครตอบรับนะฮะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะได้ไปโชว์เทพสักทีอ่ะ อยากโชว์มากแล้วอ่ะ โชว์เทพมากแล้วอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
โคตรชอบเสียงนี้เลย ได้ยินเสียงป่ะทุกคน ลองที่นี่แม่งเลย แป๊ะ นี่ลง ลง4คนไม่น่าจะตึงนะ วงฟ้าอยู่ไหน คตาตัว แถวนี้มีคนเปล่า คนไม่ค่อยลงเนาะ หรือว่าแม่งจะเดือดวะเฮีย ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นคนเดียว ทุกคน โอ้แมตช์นี้เลื่อนไม่ลด ฮะมีเฮียอะไรไหมอะ ทุกคนนิ้วมันอาจจะบังหน่อยนะ เพราะว่าเล่น Free Fire มือเดียวไม่ได้ ฟาร์มของก่อนแล้วค่อยวิ่ง วิ่งไป พีคพีคพีคนี่ อะไรวะ แป๊บเดียว อะไรวะทุกคน แป๊บเดียวก็เจอลูกซองแล้วเหรอ ไม่ต้องซื้อด้วย ว่าจะมาซื้อลูกซองสักหน่อย แต่เราไม่ถนัดเล่นไอ้พวก UMP นะทุกคน เอาไว้นี่ก็ได้ไอ้รูป เฮ้ยแม่ง คิดว่ากล่องศพที่แท้กล่องยา ตกใจหมดเลยทุกคน อือหือ แล้วเราไปซื้อตรงของ ตรงไหนกันนะ แตก ลองดีกับ SCNR เหรอ ฮะ ฮะ ลองดีเหรอ พันยาแป๊บหนึ่ง มีใครอยากลอง ดีกับ SCNR ไหมครับ มาจัดให้ ฮะ อยากรู้จริงๆ ใครอยากลองดี กับ SCNR ไหม ทุกคน ใครมีแบบแนะนำกล้องหยกได้บ้าง เดี๋ยว SCNR จะลองใช้กล้อง ยี่ห้อที่แนะนำนะฮะ แม่งเก็บปืนฟื้นพลังให้เลยอะ อยากได้ หนี SCNR เหรอ ฮะ หนี SCNR เหรอ หนีเหรอ SCNR ไม่ชอบให้หนีนะ ชอบเหรอ ฮะ บอกแล้ว SCNR ไม่ชอบให้หนี ยังจะมาหนีอีก บอกแล้วนะฮะ ไม่ชอบให้หนี ใครชอบบ้างคลิปเนี่ย2 คิวแล้วนะฮะ ว่าจะซื้อของสักหน่อยบอกแล้วว่า SCNR ไม่ชอบให้หนี บอกว่าไม่ชอบให้หนีเข้าใจเปล่า ชอบให้ยิง ถ้าคุณไม่ยิงอ่ะ คุณจะโดน SCNR เก็บนะ ถ้าคุณยิง มีโอกาสให้คุณยิงก่อนเอ้ยทุกคนเราอาจจะติดบั๊กเหรอ ไปซื้อของ มาอย่างนี้ก็ต้อง AK แล้วอะอย่างนี้มันก็ต้องใช้ AK แล้วนะฮะ ทุกคนเราจะโชว์เทพแบบแต่งตัวไก่ๆอะที่จริงเล่น Free Fire ไม่เก่งนะเฮ้ย ตกใจชิบหายเลยครับเนี่ยทุกคน อุ๊ย หึใครวะ มีโปรยิง SCNR เหรอ ทุกคน ไปแล้วต้องรีบหนีแล้ว SCNR ไม่ไหวแล้ว ที่จริงกูก็บอกเองว่ากูไม่ชอบให้หนีไอสัตว์แต่กูหนีเอง ไม่ได้เรายอมให้แรงลดไม่ได้ เราต้องใช้ AK กับลูกซองที่เรามี แม่งอยู่ไหนวะเฮีย บอกแล้ว SCNR ไม่ชอบ กี่คิวแล้ว3คิวแล้วฮะ3คิวแล้วฮะ
แหมเล่นเกมยิกเรียนหนังสือหาอะไรวะ
แคทเกมแม่แคทเกมแม่
ฮะ
แคทเกมแคทเกม
อะไรดิ
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วแม่เที่ยงแล้วแม่แคทเกมแม่แคทเกม
แล้วเอาผ้ามาปิดจมูกทำไมอ่ะ ฮะ
ป้าไม่มีไร เมื่อกี้หนูซื้อไอติมกินแม่ คนเหรอ บอกแล้วไม่ชอบไม่ชอบให้มายุ่งด้วย มีแค่นี้จะยุ่งกับ SCNR ได้เหรอ เราอาจจะไปหาคนแถวแถวพีคกันนะฮะ ชอบหาคนจริงๆใช่ไหมเราอะ SCNR เขาชอบหาคนนะทุกคน ตรงนี้มีคนเรียกไอ้ดอก ต้องมีคนดีวะ ทุกคนมันต้องมีคนใช่ไหม ต้องมีคนน่ะ บอกแล้ว SCNR ไม่ชอบ ให้หนี ได้5คิวอะครับ ไม่อยากจะโม เฮ้ย สำลักอะไรไปทั่วเลยเรา ทุกคน คลิปนี้มันก็นานแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยอะครับทุกคน ไปหาศพกัน ดีกว่า M14 เหรอ M14 ก็มา อยู่ไหนวะทุกคน โอ้ เราตายสุดเลย จบแล้ว เรามองไม่เห็นทุกคน จบแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ น่าจะสักประมาณ 5-6 คิวอะเรา มองไม่เห็นอะแรงน่าจะขึ้นเยอะอยู่หรอกนะ ดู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  เนี่ยเป็นไง Silver 2คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะฮะ ใครที่มาเพิ่งมาดูก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ SCNR ด้วยนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ